เพื่อนแล้วเราก็เข้ามาถึงฟาร์มกล้วยไม้ที่นครปฐมนะครับ นี่ฮะ ต้นไม้ไอ้กล้วยไม้เขาไม่แพงเลยสวยๆทั้งนั้นเลยอะ มีนี่แบบพามาแต่ละที่นี่สวิตตี้ตี้มากเลยครับ ที่นี่นะครับจะเปิดบริการทุกวัน 8 โมงถึง 5 โมง ส่วนอัตราค่าเข้าคนไทยชมฟรีส่วนนักท่องเที่ยว 30 บาทนะครับ ดูสิเพื่อนๆสวีวีวีจังเลย โอ้ Cherry Red 480ต้นไม้คงไม่แพงนะฮะ โอ้ยนู่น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 เพื่อนๆผ่านมาแถวนครปฐมอย่าลืมแวะมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะชื่ออะไรผมก็ลืมแล้ว ออคิดสวนกล้วยไม้เดี๋ยวก่อน นี่ครับ เดี๋ยวพามาดูชื่อก่อน <laughs> ชอบแต่ตัวส่งทั่วไทยอ๋อยอะ โอ้ แอร์ออคิดนะครับ นี่นะครับนครปฐมนะครับ มาชมกันได้นะครับ โอ้โห ดูดีครับ ตื่นตาตื่นใจครับ สายกล้วยไม้พลาดไม่ได้นะครับ แอร์ออคิดนะครับ สินค้าแนะนำแปลกใหม่ โอ้ หวายคละสี เพื่อนๆคิดดูดิ ต้น25 บาท จะบ้าตาย โอ้ย โอ้โห อย่างวะ ดอกมาลี100สวยไหมหวายพรีเมียม หวายพรีเมียมเท่าไหร่ บ้าไปแล้วหวายพรีเมียม เดี๋ยวราคา40บ้าไปแล้วอย่างวะ ใช่เหรอ รดน้ำทุกวันช่วงเช้าแสงแดดประมาณ 50% ไอ้ยะ โอ้ ช้างรุ่นเริ่มแทงช่อราคาตามป้าย เนี่ยฮะช้างก็ต้องเป็นรุ่นอย่างนี้ครับ โอ้ยบ้าตายไปแล้ว พญา แคทริยาต้นละ50 บาท ไอ้ยา30 บาท บ้าบอที่สุดอย่างวะ เฮ้ย โอ้สวยถูก โอ้ย ต้นช้างเขาจะมีกลิ่นอ่อนๆ หอมๆนะเนี่ย โอ้สวยจังเลย เฮ้ย100วาสโคต้นละ50 บาท ไอ้ยะ เฮ้ย โอ้โห แต่ละต้นที่แบบว่าสวยงามตามท้องเรื่อง ราคาไม่แพงนะเพื่อนๆ ลองมาแวะดูนะครับ ดูดิ สวยจังเลย นะ โอ้ย อยากจะบ้า เพื่อนๆดู25 บาท บ้าไปแล้ว เฮ้ย ไม่เคยเห็น ตื่นตาตื่นใจ โอ้ย โอ้ย ไอ้ย่านี่เรามาเจอเทพนะครับ เรามาเจอเทพนะครับ อย่าจับนะครับ ซาบ่วงครับ 30,000แต่สวยจัง อ๋อยา อันนี้กล้วยไม้ดอกด่างช่อละแสนนะครับ เฮ้ย โอ้ โหนี่ป๋อแบบป๋อเป็นคน โอ้โห ตอบตัวเองไม่ได้เลย ป๋อเป็นคนแบบ แยกไม่ออกว่าอะไรคือความแพงของมันนะคะแต่ก็ดูว่ามันก็ต่างจากกล้วยไม้ทั่วไปแต่ป๋อก็ไม่คิดว่ามันจะมีมูลค่า น่าตกใจขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ โอ้ ช่อละแสน อันนี้ก็จะบ้าเหมือนกันครับ โอ้ โอ้โห เฮ้ยไอ้ยะ โอ้ โอ้ย หน่อโชยฮะต้นนี้หน่อโชยครับสวยไหมเพื่อนๆ โอ้ สวยจริงๆนี่โงแปะโงแปะ500ไอ้ยะ เฮ้ยอยากจะบ้า น่ารัก น่ารักจังเลย น่ารักไหมเพื่อนๆโอ้ย โอ้จัดเป็นกระเช้าอ่ะน่ารักอ่ะ โอ้ยอยากจะบ้า สวย หน่อโชย เฮ้ย ปักหมุดมากันได้นะเพื่อนนครปฐมนะครับสวนกล้วยไม้นะครับที่มีอะไรมากกว่า ให้คิดให้ชมและที่สำคัญราคา ไม่แพงนะครับ แต่ก็ ตกใจกับไอ้นี่นะครับ ต้นละแสนช่อละแสนอันนี้อะไรน่ารัก ดาวน้ำตาลอย่างวะเนี่ย เฮ้ยน่ารัก อ๋ออันนี้มันพวกน่าจะเป็นไงอากาเว่ป่ะครับเขามาไว้โซนนี้ นี่หางม้าลายเปล่าวะ เอ้ย เฮ้ย อังงี้เอออีพี <laughs> อ่านอังงี้เฉยเลยอีพีต้นละ100โอ้ย บ้าไปแล้ว ลิ้นมังกร40แล้วเหรอเอ้ยหูกวาง เขากวางอ๋อเขากวาง โอ้ย โอ้ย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  ว้าย สวยไหม แวนด้าแวนด้า130อู้จะบ้าตายจะบ้าตายโอ้ย สวยจังเลย ไอ้ยะ เอ้ย โอ้ย โอ้ สวยจริงๆ โอ้ยอะ เฮ้ย เฮ้ย หนอแป้งโง่ครับหนอแป้งโง่ครับ ไอ้ยะ ว้า สวย เฮ้ย ไม้ใบกระถางละ70 3กระถาง200ไอ้ยะ อุ้ยอันนี้ออกใบด่างๆเนอะน่ารักดีมีลามเลมอนโอ้ยเย้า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  น่ารักโอ้ยโย อันนี้ซิมบิเดียม100 บาทนะครับ เฮ้ย แอสเมียลาโมซ่า180เฮ้ยอหย่างวะโอ้ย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 โอ้โหตีนตุ๊กแกนี่ก่อได้แบบคลาสสิกมากจังเลย อือหือ ว้าย สวยอะ ไอ้ โอ้ยเล่นกับแสงล้อแสงหน่อยล้อแสงล้อแสงไอ้ โอ้ยโอ้ยไอ้ หัวไม่ขีดอย่างว่า80งาอย่างจุงเปยไอ้ น่ารัก น่ารักหัวไม่ขีดจริงๆด้วย โอ้ยไม่เคยเห็นเลยบางต้นน่ะ คืออันนี้พวกสายสับปะรดมั้งครับ โอ้ย เอ้ย โอ้ น่ารักจริงๆเลยอ่ะ โอ้ยนี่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  โอ้ที่จตุจักรขายอ่ะ มีแพงแน่ๆเลยอ่ะ โอ้ยนี่ออกดอกแล้วอ่ะ โอ้ย หัวใจจะวาย เนี่ย สวย80เฮ้ยอันนี้ต้องเอาแล้วแหละ เฮ้ย ฟลังเกีย ฟลังเกียน่า เฮ้ยสวยอะ เฮ้ย ต้นใหญ่เท่าไหร่วะ150 150นะโอ้โหซื้อเวลานี่ได้ต้นใหญ่นะเพื่อนๆสวยไหมฟลังเกียน่า เออ เอ้ยอย่างเงี้ยเลี้ยงอย่างเงี้ยเป่าเลี้ยงได้นะมันไม่ค่อยตายนะครับเนี่ย โอ้โห อันนี้อะไร ไซแอสเตียนา150เฮ้ย คาปุตเมดูซ่านะครับคาปุตเมดูซ่านะครับแต่ตัวนี้ตัวใหญ่นี่ตัวนี้บอกที่บ้านบอกจะมีตัวนี้ครับแต่ไม่เคยออกดอกเลย เฮ้ย สวยงาม เฮ้ย อยากจะบ้า สวยจริงๆโอ้ย บูบาซิล โหสวยไหม ไอ้ มีด้วยแอสโตร โอ้ยน้องออกดอกแล้วนะครับ หยดน้ำ อันนี้พวกฮาวเทียนะครับ โอ้ย อียูอุ้ย อา น้ำตะของ เฮ้ย หูกระตุยหูกระตุย โอ้ยแมมลูกกอล์ฟขนนกโอ้ย โอ้ย เฮ้ย พาเซโลเดียมเฮ้ย ถูกใจโอ้นี่ฟอร์มกอฮะฟอร์มกอนะครับโอ้ยยา โอ้ยโอ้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 ย โอ้โห ฮัลโหล โอ้ เฮ้ยอ่ะ อันนี้แม่เท่าฮะแม่เท่า350ก็ไม่ถือว่าไม่แพงนะแตกหน่อด้วยมี2หน่อนะครับแทงยอดแล้ว อ๋อโอเคล่ะ โอ้ยจิ้มปูอลุ่มจอค่ะเพื่อนๆ โอ้ยมะพร้าวต้นนี้250โอเคอยู่นะ ดูดิดูโอ้ก็ไม่เล็กนะเนี่ย โอ้ยอะ เฮ้ยฟอร์มเกอร์ฟอร์มเกอร์1,800ครับโอเคน่ารัก โอ้ย ฮู เฮ้ย เฮ้ยหางกระโลกหางกระโลกหางกระโลกหรือหางลิงก็ไม่รู้ เฮ้ย เออเฮ้ยนี่เท่าไหร่เนี่ย350โอ้ ถือว่าราคาจับต้องได้นะครับอุ้ย950ดีได้มาเป็นต้นแล้วแตกกิ่งมาถือว่าไม่แพงนะบ๊อบเนี่ยเพราะบางคนขายกิ่งเดียว500นะนี่แบบเป็นฟอร์มแบบว่าพอกิ่งมาแล้วแตกกิ่งออกมาแล้วอะ เฮ้ยอันนี้ซิกแซกนะคะเพื่อนๆไอ้ยา อุ้ย อยากได้ แต่เงินในกระเป๋านี่แบบว่าเฮ้ยบางเบาเหลือเกินช่วงนี้นี่ต้นมังกรนะครับ เฮ้ย ชอบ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  โอ้ย โดนโดนโดน โอ้ โอ้ย เออ อือหือ อืม ถ้าเป็นพวกแคคตัสนี่แบบก็จะ ไม่ไอก็น่ารักครับแต่ว่าก็ยังไม่ใช่ นี่ ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่โดนใจมากๆไอ้ยะโอ้ต้นนี้ต้องแบบเป็นกี่สิบปีเนี่ย โอ้ย อืม ถังทองเปล่าครับ โอ้ดูหนามต้นนี้แก่มากเพื่อนๆนี่ดูดิ โอ้ อืม เฮ ฮาเลบาบาฮาเลกะเต เฮเฮ ฮา จากการงานและเมื่อเวลาเย็นๆเป่าขลุ่ยแล้วพาโอ้ โอ้ยลิ้นมังกรหรือเปล่าพันสายพันธุ์เดียวกันป่ะเฮ้ยไม่ธรรมดา ขอบคุณมีมากเลยที่พามาชอบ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 
ชอบไหม
ชอบมากเลย ชอบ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  ชอบ
เราก็ชอบ
โอ้ย นี่กวักมรกตนะครับเฮ้ย ดู นี่ ไอ้อย่างเงี้ยน่าจะเลี้ยงแล้วรอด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 อยู่นะครับเอออย่างเงี้ยรอดรอดครับรอด อย่างนี้ป๋อจะเลี้ยงไม้เนี่ยเลี้ยงรอดแต่ถ้าเลี้ยงอย่างอื่นรอดยากเลี้ยงกล้วยไม้ก็ไม่เคยออกดอกครับ ว้ายหัวใจจะวาย เฮ้ย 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 <laughs> สวยจังเลย ไหนไหนไหนตีนตุ๊กแกเท่าไหร่เนี่ย ของป๋อตายหมดเลยนะครับ ตุ๊กแก
อุ้ยลองดู
35 บาทโอ้ย
มันคืออะไรอ่ะ
ตีนตุ๊กแกที่มันเกาะผนังไงอเล็กที่มันต่อกำแพงอ่ะ ชอบ เล็บคุดด่าง เอ้ยปกก็มีเล็บคุดแต่ปกไม่เคยด่างเลย มหาเฮง ชอบจังเลยชอบจังเลย ชอบชอบชอบ ลิ้ว
แล้วบอกว่ากล้วยไม้แบบต้นละ20
ฮะ
บาทอ่ะ
เออ
ถูกแบบ
เวอร์วัง
แต่อันนี้เลี้ยงยากเคยซื้อไปแล้วแบบ
เห็นช่อละแสนยังที่เขาโชว์อ่ะ
ดอกไม่ค่อยออก ย่างอันไหน
เนี่ยบูธช่อละแสนฮะไปดูเนี่ย เป๋าแบบตาเป๋าไม่ถึงไงแต่บอกว่ามันสวยแต่บอกโหแม่งช่อละแสน นี่มาดูลายมันสวยมากเลย ดูถูกแล้วมาดูของแพงกันครับ ทางนี้ครับ นี่ครับ ช่อละแสนครับ นี่ มานี่ครับ โอมจงมานะโมจงมามาลึกกึกกึยนะโมตังโมโหหิ้วเป็นไงครับ
ไม่ถึง
แต่เป๋าตาไม่ถึงนะ <laughs> แต่มีมาดูหลอกนี้ดิ เนี่ย ลายมันก็สวยแต่เราไม่คิดมันจะแพงขนาดนี้ไง อันนี้ 30,000อันนี้30,000อันนี้ซาบวง
15,000
ช่อละแสน ดอกด่าง งา นี่นะครับ เชิญชมกล้วยไม้สองสี แล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวเพื่อนๆว่าง ก็แวะมาได้ที่นครปฐมนะครับ ฟาร์มกล้วยไม้ ฟาร์มกล้วยไม้อะไรครับ
นะ
ฟาร์มกล้วยไม้ชื่ออะไรครับ
แต่ orchid supermarket ค่ะ
ค่ะอเล็กนี่ bye bye
Yes. Bye.
จบทริปวันนี้นะครับ